สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็พบกับพวกเราอีกครั้งตอนท้ายรายการนะครับผมที่เราจะเอาเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยมาคอมเมนต์กันนะฮะสำหรับครั้งนี้เนี่ยที่เราเอาเกมมาคอมเมนต์กันจะเป็นเกมที่เพิ่งเกิดมาเองเลยนะซึ่งก็คือเพิ่งในเกิดในเดือนที่แล้วเดือนมิถุนายนวันที่ 20นะเป็นการแข่งขัน ระหว่างลีเซตอร์นะครับผมกับเฉินเจ้าเย่ซึ่งเป็นการสุดท้ายที่เป็นการชิงแชมป์ ถ้วยไหนเนี่ยก็
ชุนหลางครับ
เอาเป็นการชิงแชมป์ถ้วยชุนหลานนะครับผมในปีนี้ปี 2013 นะครับผมอ่ะโอเคเรามาชมเกมกันเลยครับว่าเกมนี้เป็นอย่างไรนะครับผมว่าใครจะได้แชมป์นะครับผมอ่ะ กระดานนี้เนี่ยนะผมดำเนี่ยถือคนถือหมากดำก็คือเฉินเจ้าเย่นะฮะแล้วก็สีขาวเนี่ยก็คือลีเซตอ
อ่า
นะฮะเปิดเกมมา
ดำก็เดินที่
ดำก็ตีนะฮะ
ตีมุมใช่ไหม
ตีมุม นี้นี่ตีมุมนี้ นะครับ
ตีต่ำนะ
อืม
ซึ่ง นี่ขาวก็ตีเหมือนกันเกมนี้ค่อนข้างเปิดเกมมาค่อนข้างซับซ้อนนะก๊อฟเคยเห็นการเปิดเกมแบบนี้ไหม
เคยครับ
เคย
อืมเคย
เหรอพี่ไม่เคยเห็นเลยเว้ย <laughs> เกิดเห็นบ่อยไหมในแบบนี้
ก็ ไม่ค่อยเยอะครับเห็นไม่ค่อยบ่อยอันนี้ก็จะไม่มีบ้านทั้งคู่ครับ
ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยบ่อย ไม่มีบ้านทั้งคู่ โอเคอ่ะต่อครับต่อ
ขาดแล้วก็เดินที่ไหน
ครับตีครับตี
ตีที่นี่
ต้องคืน
กระโดด
รับครับ แล้วเห็นเคยเห็นเป็นนี้ไหม
เคย
เคยเห็นด้วย โอเคแล้วเคยเห็นเป็นนี้ทำอะไร ลีเคยเห็นเป็นนี้ป่ะ
เคยค่ะ
พี่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยพอไปดู
ดำดำก็ต่อขึ้น
ดำก็ต้องต่อขึ้นโอเค
อ่าแล้วก็ต่อขึ้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะปิดได้
แล้วขาวก็ต่อขึ้นใช่ไหมโอเค
อืม ทีนี้
ดำก็กระแทก
ดำก็ ปิดมุมใช่ไหมครับสร้างพื้นที่ข้างในมุมเอาไว้
จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยนะมันมีสองทางให้เลือกระหว่างขาวดำมีเม็ดนี้กับอีกเม็ดนึงคือตัดตรงนี้
อืม อ๋อ
คือในเมื่อที่ว่าในเมื่อขาวเนี่ยนะแบบประมาณไม่ยอมให้ดำขยายนะก็ตัดจะได้โจมตีกลุ่มนี้ต่อ นะแต่นั่นก็คือขาวก็จะได้เม็ดนี้
อืม
ใช่ไหมขยายจริงๆการที่เล่นเม็ดนี้เนี่ยเม็ดนี้กับเม็ดนี้แลกกันออกมาให้ขาวเล่นเม็ดนี้เพื่อขาวตั้งใจจะเล่นเม็ดนี้แหละ
อืม อืม
นะโอเคแต่ทีนี้
อย่างนี้ดำก็เลือกในมุมไป
ดำ ก็เลือก
แล้วก็เดิน
ดำก็
นี้เหมือนได้
เอาพื้นที่ในมุม
เลือกเอามุม
แต้ม
อ่า
ดำเอามุมนะฮะซึ่ง
หาแต้ม
ในเมื่อดำเอานี่ขาวก็ต้องเอาข้างนอก ใช่ไหม
แล้วก็เอาแต้มต่อ
ตี
ทีนี้
ก็ทีนี้ตรงนี้ก็จบไป
ก็จบตรงนี้
ขาวก็ได้อิทธิพลนะขาวก็ได้อิทธิพลดำก็ได้พื้นที่ไป
อืม
ซึ่งอันนี้คือความเขาเรียกสิ่งที่เฉินเย่ถนัดเฉินเย่เองชอบที่จะได้พื้นที่อย่างนี้ก่อนและที่สำคัญคือตอนนี้ดำเนี่ยนะได้เซนเต้ด้วย
อ่า
นะดำก็ได้เนี่ยได้เดินต่อนะฮะอันนี้ก็คือเป็นอิทธิพลที่ขาวมีใช่ไหมดำได้เดิน
ได้พยายามเดินต่อใช่ไหมครับ ดำก็เดินที่นี่ก่อน
ต่อดำก็กด นะ
อืมขาว
ซึ่งพอเป็นอย่าง
กัน
เล็ก
นี้แล้วเนี่ย
พื้นที่ขาวเอาไว้
เลย ขาวดูเล็กแทนตา
ใช่นะถ้าเกิดว่าขาวรับธรรมดาแบบนี้นะฮะอิทธิพลอันนี้ของขาวก็ไม่เกิดประโยชน์เลย
อ่า ใช่เพราะเราก็ต่อไปธรรมดาแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ก็ต่อนี่ต่ออีกนะกด
ก็แบนแล้ว
แบบแบนไม่มีประโยชน์
ขาวดูแบนๆ
นะเพราะงั้น รีเซตต่อเองก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ก็เลยเลือกที่จะ
ซึ่งนี่แข็งแรงแล้วเราก็ต้องสู้นะฮะก็ต้องสู้
เลือกจะสู้
ในความจริงนะถ้าเกิดคนเล่นธรรมดาธรรมดากระโดดขึ้นไปตรงนี้ก็พอ
อืม
นะอาจจะไม่ได้ดุดันเท่ากับแบบนี้นะฮะแต่ว่าโอเคเฉินเจ้าเย่เองเขาก็
เป็นสไตล์หมากดุดัน
เฉินเจ้าเย่ก
ก็ไม่ได้กลัว
็ไม่คิดว่าตัวเองว่าจะตายนะไม่คิดว่าตัวเองอาจจะตายก็ตัดซะ
ก็ไม่ได้กลัว
นะพอตัดแล้วเนี่ย
ตัดเลย
ก็
ตัด
อันนี้ก็สู้กัน
ยืดออก
แล้วก็ต่อออก
แล้ว
ยืดออก
นี่รู้สึกซับซ้อนมากเลยนะคะ
ใช่นี่ครับสู้กันแล้ว
ซับซ้อนนะตอนนี้ก็คือ ในมุมนี้ก็ต้องพยายามเอาตัวให้รอดก่อนนะครับนี่ดำก็พยายามกดดันให้มุม แบบนี้ใช่ไหม ขึ้นไปไหนเนี่ย ออกมาแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่นี้โดนสไลด์เข้าไปเดี๋ยวจะตายนะ
อันนี้เอาในข้างในให้รอดก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยเดี๋ยวรอโจมตีสองกลุ่ม
ต่อลงครับต่อลง
สองกลุ่มนี้กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ใช่ไหมคะขาวพร้อมจะโจมตีสอง
มุมตอนนี้มุมก็คิดว่าตัวเองจะรอดละ
ตอนนี้นี่ยังไม่รอดก็ต้องเดินออกมาให้รอดก่อนใช่ไหมขยายมาก่อน
คือตอนนี้คือ
สามเม็ดนี้ยังไม่รอดก็เลยก็
กลุ่มนี้รอดละ
ยืดออกมา
ตอนนี้ขาวรอดแล้ว
อันนี้ก็ไม่รอดอย่างที่เมื่อกี้ลีบอกอันนี้ก็ต้องขยายออกมาให้ตัวเองว่ามีพื้นที่รอด
ใช่
อ่า
พอขาวแข็งแรงปุ๊บดำสามเม็ดนี้อ่อนแอก็เลยทำการกระโดดหนีออกมา
นะครับ ขยายออกมา
ใช่ขยายมา
ค่ะ
หนีออกมา
ก่อนแบบนี้มาก่อน
อันนี้ดำขาวเองก็เดี๋ยวโดนล้อมเหมือนกันนะฮะหนีออกมา
ดำก็
ต่างคนต่างหนีออกมา
ขยายออกมาที่ไหนครับ
อย่างนี้
ตรงนี้จะมีพื้นที่ไหมคะดูมัน
ไม่มีแล้วครับ
มีช่องไม่มีออกมาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ตรงนี้คือเหมือนกับต่างคนต่างไม่ได้มีพื้นที่แต่ดำแค่ต้องให้ตัวเองแข็งแรงเท่านั้นเองนะอาจจะไม่ได้มีพื้นที่อะไรใหญ่เท่าไหร่หรอกนะครับ
ต้องการทำให้ตัวเองรอด